หมาหิวนมเปล่า น้องหมาหิวนมเปล่าวิน วินครับ น้องหมาหิวนมเปล่า นี่เอานมให้หมากินเลย
แม่ไม่กินด้วยหรอก
เอ้ย อี ปุ๊กปุ๊ก
แม่ไม่เอา
ไปเที่ยวห้างกันเถอะ ไปเที่ยวห้างกันเถอะ